สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ เช้านี้พามาชม วิวช่วง6 โมงเช้านะครับ อันนี้เมื่อคืนเราตั้งแคมป์ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาตั้งแคมป์บนจุดกางเต็นท์ UFO นะครับ อยู่ที่จังหวัด นครราชสีมานะครับ อันนี้เป็นเพื่อน ที่นอนกันมาทั้งคืนนะฮะแล้วก็เดินทางเมื่อวานมาถึงนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนเรา สองสาวครับเขาเป็นสาวนะครับ เป็นผู้หญิง อันนี้เป็นเต็นท์ของเราที่เรานอนเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้เป็นพาหนะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เรา พาเป็นเพื่อน ร่วมทุกข์ นะ มาด้วยกันนะ ก็กว่าจะมาถึงก็ ทุรักทุเลมากนะครับ พื้นที่ที่นี่ก็ วิวสวยมากครับ อันนี้บน ยอดเขานะครับ อยู่ยอดเขา เป็นจุดกลางเต็นท์ของเรา นี่ให้ชมวิว 360 องศาเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ วิวสวยมาก อันนี้เป็น อ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ ก็จะมองเห็น เขา เพื่อนๆบอกว่า อันนี้เป็นเขา น่าจะชื่อเขายายเที่ยงนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าไม่ใช่คนพื้นที่ แต่เห็นมี กังหันลม น่าจะใช่นะครับเพราะดูใน รูปต่างๆ เพื่อนบอกว่าเป็น กังหันลม อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ขอแก้ไขหน่อยนะครับ ครั้งที่แล้ว ที่บอกว่าเป็น เทือกเขา อื่นนะครับ อันนี้เป็นเทือกเขา เป็นภูเขา ยายเที่ยงนะครับ อยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมา อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็ ให้ข้อมูลผิดไป อยู่ในพื้นที่ ของอำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ก็ขออภัยด้วยนะครับ ครั้งที่แล้ว ข้อมูลคลาดเคลื่อนไปหน่อยนะครับ อันนี้ มีเพื่อนๆได้ทัก แนะนำมานะครับว่าเป็นเขื่อนลำตะคองอยู่ในพื้นที่ของ เขตอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ก็ผมเองผมก็คนต่างถิ่นนะครับ ก็ไม่รู้ นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ ให้ดูวิว 360 องศาจริงๆนะครับ นี่เป็น ที่เราเป็นพื้นที่ราบๆเลยฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งหญ้า ที่ชาวบ้านนำ วัวขึ้นมา แค่เล็มหญ้า แต่ก่อนนี้นี่รกมากครับ คนพื้นที่ได้ มาคุยกันนะ บอกว่าเมื่อก่อนพื้นที่รกมาก เดี๋ยวนี้ก็โล่งเตียนเนี่ยเหมาะสำหรับ ทำเป็นที่ แคมปิ้งนะครับ เนี่ยก็มีเพื่อนๆ คืนนี้เรามีเพื่อนมา เมื่อคืน มาเพิ่มเติมอีก3 หลังนะครับ ก็ให้ดู บรรยากาศเนี่ยเมื่อคืนฟังเสียงรถไฟทั้งคืนเลยครับ ก็ได้บรรยากาศได้ feel อรรถรสดีเหมือนกัน เมื่อคืนฝนตกปล่อยๆครับ อากาศเย็นมาก ก็วัดอุณหภูมิได้ประมาณ 23 องศาเซลเซียสนะครับ ท่านยินเสียงรถไฟไหมครับ ก็ฟังเพลินๆดีครับ นอนไปฟังไป ฟังเสียงฝน ฟังเสียงลม ส่วนใหญ่ที่นี่ลมแรงครับบนยอดเขาที่นี่เนี่ยลมแรงมาก ก็นอนก็โอเคนะครับได้บรรยากาศอากาศสดชื่นมากนะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่ถึงแม้ว่าจะขึ้นมาด้วยความยากลำบากหรือโหดพื้นที่นี่เป็นดินเหนียวนะครับ ดินบางช่วงก็เป็นดินลูกรัง ดินเขาเรียกว่าดินหนังหมูอะไรประมาณนั้นนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่เป็นพื้นดินดินปนทรายครับ หรือว่าดินลูกรังเนี่ยดินลูกรังก็ขี่มาได้ฮะรถยนต์ก็ต้องมียางที่เกาะถนนได้ดีเกาะดินได้ดีนะครับก็เป็นพวกออฟโรดอะไรนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาแวะชมกันนะครับ ก็มีโอกาสก็แวะเข้ามาเที่ยวกันได้นะครับ วิวสวยงามมากคุ้มค่าครับที่นี่กางเต็นท์ฟรีนะครับ ไม่มีเจ้าของครับ เป็นเขตของอุทยานของรัฐบาลนะครับ ก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาต้องช่วยตัวเองนะครับ ทุกอย่างต้องช่วยตัวเองหมดนะครับ ไม่มีสิ่งอำนวยสะดวกเลย ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา แต่ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือมีสัญญาณของผมใช้ AIS นะครับ สัญญาณเต็มครับ สัญญาณสะดวกสบายมาก ก็ห้องน้ำห้องท่าอะไรก็ลำบากหน่อยนะครับ ก็ช่วยตัวเองนะครับ อาหารการกินก็สั่งได้นะฮะ ข้างล่างมีร้านอาหารนะครับ สั่งขึ้นมากินได้ก็มีเห็นป้ายบอกไว้ว่ามีบริการส่งให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ